วันนี้ครับปัญหาจากใจเลยของลูกบ้านหรือผู้อยู่อาศัย วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทาวน์โฮม สวัสดีครับ กลับมาเจาะประเด็นกับพี่ตีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับปัญหาจากใจเลยของลูกบ้านหรือผู้อยู่อาศัย วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทาวน์โฮมทาวน์โฮมเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าเราจะซื้อบ้านซื้อทาวน์โฮมเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเจอแน่ๆนะ ลองฟังกันว่าเราจะต้องเจออะไร ปัญหาแรกเลย หนึ่ง หลังเนี่ยปัจจุบันทาวน์โฮมเขาจะออกแบบให้เราจอดรถได้ หนึ่ง คันหรือ สอง คัน พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยการไปอยู่ทาวน์โฮมปุ๊บกลายเป็นว่าบ้าน หนึ่ง หลังเนี่ยมีรถมากกว่า หนึ่ง คันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของที่จอดรถ เราสังเกตเลยครับมีข่าวออกบ่อยมากครับเรื่องปัญหาที่จอดรถในโครงการต่างๆ เพราะอะไรเพราะว่า หนึ่ง หลังเนี่ยเขาให้ซื้อรถได้แค่ หนึ่ง คันหรือ สอง คัน แต่ว่าปกติแรกๆก็มีคันเดียวครับหลังๆเนี่ยกลายเป็นมี สอง คัน สาม คันทำให้ต้องไปจอดรถที่บ้านคนอื่นหรือจอดรถส่วนกลางปัญหาอย่างที่ สอง ที่ตามมาคือเรื่องของการต่อเติม บางหมู่บ้านครับทาวน์โฮมบางที่เนี่ยการต่อเติมเนี่ยเขาไม่ได้มีกฎระเบียบที่เคร่งครัดทำให้มีปัญหาเรื่องของการบดบังทัศนวิสัย หรือวิวของหมู่บ้านไม่ดี แล้วก็มีการรบกวนเพื่อนบ้าน บางคนเนี่ยต่อเติมหน้าบ้านทำเป็นห้องกระจกห้องทำงาน พอทำเสร็จแล้วเป็นไงครับ มันก็เกิดปัญหาข้อแรกตามมาก็คือว่าเอารถไปจอดหน้าบ้าน เอารถไปจอดหน้าบ้านเสร็จปุ๊บมีมากกว่าหนึ่งคันก็ต้องไปจอดหน้าบ้านคนอื่นล้ำบ้านคนอื่น มันก็จะเป็นปัญหาผูกโยงกันมา ปัญหาเรื่องที่สามครับคือเรื่องการวางกระถางต้นไม้เจอบ่อยมาก การวางกระถางต้นไม้เนี่ยถ้าเราเห็นในข่าวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราสังเกตได้เลยก็ฉันจะปลูกต้นไม้อะฉันก็ตั้งไว้ในบริเวณถนน บริเวณที่เป็นพื้นที่ส่วนกลาง แต่ว่าไม่ตั้งในบริเวณบ้านของตัวเองทำให้เกิดมีข้อพิพาทกันเอาคุณเอามาตั้งทำไม คุณเอามาขวางทำไม หรือบางคนตั้งเพื่อไม่ให้เพื่อนมาจอดรถเลยนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ แบบเนี้ยเราเจอปัญหากันบ่อยมาก ทางแก้ปัญหาคือว่าถ้าเราไม่มีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้เราอย่าปลูกเยอะ เราก็แค่ปลูกในเท่าที่เราสามารถปลูกได้ ถ้าเรามีรถสองคันเราก็ไม่ต้องปลูกครับ แต่ถ้าเกิดบ้านเรามีแบบสองที่จอด เราอาจจะปลูกต้นไม้ส่วนหนึ่งจอดรถคันหนึ่งเพื่อเป็นการไม่ไปก้ำกลายหรือไปลุกล้ำคนอื่นนั่นเอง ปัญหาอย่างต่อมาที่เจอกันบ่อยมากคือคล้ายๆคอนโดเลยนะครับ คือเรื่องน้ำรั่วน้ำซึม ปัจจุบันเนี่ยทาวน์โฮมเนี่ยการสร้างเนี่ยเป็นลักษณะของ Precast Precast ก็คือเป็นแผ่นประกอบ Developer ต่างๆ เน้นสร้างเร็วเพื่อขายเร็ว พอขายปุ๊บใช่ไหมครับ พูดง่ายๆว่าพอสร้างเสร็จปุ๊บก็เร่งโอนเร่งขาย ปัญหาก็คือปูนต่างๆอะไรต่างๆ มันยังไม่อยู่ตัว พอเราไปซื้อปุ๊บเนี่ยพอฝนตกรอยต่างๆรอยข้อต่อครับก็มีน้ำรั่วเข้ามา บ้านบางหลังครับแก้ปัญหาประมาณเป็นปี สอง ปีเลย กว่าน้ำจะหายรั่วนะ ถามว่าเราจะดูปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับ การซื้อบ้านหลังฤดูฝน หรือซื้อบ้านฤดูฝนก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่เป็นการ คิว ซี โดยธรรมชาติให้เรา เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ฝนมันตกหนัก เราจะเห็นครับว่าน้ำมันรั่วมันซึมตรงไหน แต่ถ้าเกิดเราซื้อบ้านหน้าร้อนนะ ก็คือเขาเสร็จแล้วเขาโอนได้เลยครับ เราจ้างบริษัทมาตรวจอย่างมากเขาก็แค่เอาน้ำสายยางฉีดใช่ไหมครับ แต่มันไม่เท่ากับน้ำฝนครับ ก็อันนี้ก็ต้องดูครับ จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย developer นะครับหรือผู้ขายเขาก็แก้ด้วยการรับประกันหลังการขาย หนึ่งถึงสอง ปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อบ้านหลังหนึ่งเราก็อยากได้บ้านดีนะไม่อยากให้มีปัญหา ดังนั้นก็การเลือกฤดูกาลที่ซื้อหรือเลือกแบรนด์ที่ดีเป็นทางเลือกทางหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ทางเลือกอีกทางที่สองก็คือว่าเรามีรถกี่คัน หรือว่าที่จอดมีกี่คันเราใช้แค่นั้นเราจะได้แบบว่าไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้าน อย่างที่สามคือเรื่องของกลิ่นเรื่องของการสูบบุหรี่นะหลายๆบ้านเจอแน่นอนครับบางบ้านสูบบุหรี่จัดเขาก็มาสูบหน้าบ้านกลิ่นมันโชยกลิ่นมันอะไรอย่างนี้นะครับการแก้ปัญหาก็คือว่าเราเป็น คนที่ชอบใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านนะครับเราอาจจำเป็นจะต้องซื้อบ้านหลังมุมนอก เพื่อไม่ให้มีในส่วนของเรื่องการรบกวนจากกลิ่นของเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะ แต่การแก้ไขปัญหาจริงๆ ก็คือเราก็ต้องมีการพูดคุยกับเพื่อนบ้านแบบดีๆ ว่าเฮ้ยเราเป็นคนแพ้กลิ่นบุหรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอีกหนึ่งปัญหาที่เจอคือเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับพอเลี้ยงสัตว์เสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีบางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีการดูแลเขาปล่อยสัตว์เนี่ยไปถ่ายอุจจาระไปถ่ายของเสียหน้าบ้านคนอื่นแล้วไม่ไปเก็บก็จะมีเรื่องของการทะเลาะกันค่อนข้างบ่อย ก็ปัญหาจะมีประมาณนี้ อีกหนึ่งเรื่องก็จะเป็นเรื่องของค่าส่วนกลางแหละแต่ค่าส่วนกลางเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราไม่จ่ายนิติบุคคลของทาวน์โฮมจะแก้ไขด้วยการไม่เก็บขยะบ้านเรานะครับจริงๆก็ปัญหาหลักๆที่เราจะต้องเจอแน่ๆเลยทาวน์โฮมเนี่ยที่เจอกันเยอะก็คือเรื่องของที่จอดรถกับเรื่องของอาสัตว์เลี้ยงสำหรับคราวหน้าพี่ตีจะมาพูดถึงเรื่องอะไร เจาะประเด็นเรื่องอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางต่างๆของพี่ตีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ